เสือตัวนั้นไว้ สละชีวิตให้เป็นทาน สงสารลูกเสือ ก่อนที่จะให้ชีวิตเป็นทาน เมื่อตั้งใจว่าจะช่วยลูกเสือแล้วจะช่วยแม่ไม่ให้สั่งสมบาปอกุศล เพราะเป็นเสือนี่ก็บาปหนาอยู่แล้วจะไม่ให้ ปาณาติบาตลูกตัวเองอีก จะให้พ้นกรรมเร็วๆดับความหิวกระหาย และช่วยชีวิตของลูกเสือ จึงสละชีวิตทั้งตัว แต่ก่อนจะสละชีวิตท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเห็นไหม ทำบุญแล้วแต่อธิษฐานเพราะฉะนั้นใครบอกว่าทำบุญแล้วอธิษฐาน เป็นความโลภคนละเรื่องกันเลย ไอ้โลภนั้นเอาต่างหากแต่อธิษฐานนี่ตั้งเป้าหมายของชีวิต ว่าเรามีเป้าหมายมีเจตนา มุ่งหวังอย่างไรในการทำความดีอย่างนี้ ทีนี้ท่านก็อธิษฐานจิตว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้ธรรม เป็นเครื่องพ้นจากทะเลแห่งทุกข์ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ต้องการจะได้รับความรู้ที่แท้จริง ได้ตรัสรู้ธรรมเนี่ย แล้วก็มีพลังที่จะหลุดพ้น จากภพ แล้วขอให้ข้าพเจ้าได้ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร อันเกลื่อนกลนไปด้วยความทุกข์ ครั้นตั้งจิตปรารถนาการตรัสรู้ธรรม เพื่อหลุดพ้นจากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความทุกข์แล้ว พระโพธิสัตว์ เปล่งวาจา ให้เทวดาจ้ะได้รู้กันทั่วเพราะตอนนั้นไม่มีมนุษย์ ข้าแต่ทวยเทพทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ณทั่วทุกแห่งหน อันประกอบไปด้วยภุมมเทวารุกขเทวาอากาศเทวา ถึงท้าวมหาราชทั้งสี่ แสดงท่านมีภูมิรู้พอสมควร ขอเชิญมาประชุมรวมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรมของข้าพเจ้าในภายภาคหน้าด้วยเถิด และขอเทวดาทั้งหลายจงมากระทำอนุโมทนา ที่ข้าพเจ้าจะได้ถวายชีวิตเป็นมหาทานบารมีในการบัดนี้ได้เปล่งวาจาแล้วนะ ให้เทวดารับทราบ ไอ้ตอนคิดในใจตรงนั้นก็ รู้ด้วยตัวเอง แต่นี่เปล่งให้เทวดาทราบเป็นชาติแรก มนุษย์จะไม่ทราบ ในการถวายชีวิตเป็นมหาทานบารมีในการบัดนี้ ครั้นเปล่งวาจาให้เหล่าเทวดาทั้งหลายรู้แล้ว เราตั้งความปรารถนาที่จักตรัสรู้ธรรมเพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสารในอนาคตการแล้ว พระโพธิสัตว์ผู้มีจิตกล้าหาญ ไปที่หน้าผา แล้วก็ทิ้งตัวจากยอดเขาไปหาเสือ ตกลงมาตรงหน้าแม่เสือตัวนั้น เสือก็ หันมามองดูล่างตอนแรกกำลังจะเขมือบลูกแล้วไอ้ลูกกับ innocent ยังไม่รู้เรื่อง นี่ก็จะลุยซะแล้วเนี่ย พอดีตุบลงมานี่ แม่เสือเห็นพระโพธิสัตว์แล้ว ก็เลยละไม่กินลูกของมันโอ้โห เสี้ยววินาทีกันนั่นเอง แป๊บเดียวกันนั่นเอง นิดเดียว กระโจนก็มากินสรีระทาน สรีระทานคือให้ ร่างกายเป็นทาน ของพระโพธิสัตว์นั้นแทน แล้วก็กัดกินสรีระกายของพระโพธิสัตว์กระจุยกระจายด้วยความหิว จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือนอกจากโครงกระดูก พระโพธิสัตว์นั้นก็ได้บังเกิดในเทวโลกด้วยกุศลกรรมนั่นเอง ต่างจากการกระโดดการฆ่าตัวตายนะ เจตนานี่ต้องการสละชีวิตเพื่อเสือ ไอ้ที่ฆ่าตัวตายเพื่อจะให้หนีทุกข์กลุ่มๆอย่างขาดปัญญา แต่นี่มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ คนละเรื่องกันนะอย่าไปปนกันนะ ลูกศิษย์ที่ไปหาเศษเนื้อกลับมาถึงแล้วก็ไม่เห็นพระโพธิสัตว์เสียแล้ว ต่างก็เที่ยวตามหาพระโพธิสัตว์ในทุกแห่ง แต่ก็ ไม่เจอ ก็เลยมองไปที่เชิงเขา โอ้เห็นสรีระกายของพระโพธิสัตว์กระจุยกระจายเพราะถูกแม่เสือนั้นกัดกิน เกิดความสลดใจอย่างยิ่ง แล้วก็นึกถึงพระคุณอาจารย์ที่ได้เคยสั่งสอนอบรมมา พร้อมกับตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ตลอดไป การสร้างบารมีของพระบรมโพธิสัตว์ของเรานั้น พระพุทธองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่เด็ดเดี่ยว อาถรรพ์อย่างยิ่งยวด ไม่ได้ทรงอาลัยใยดีต่อร่างกายและชีวิตเลย แม้แต่นิดเดียว พระพุทธองค์ยอมสละชีวิตเข้าแลก กับพระโพธิญาณมาจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่นี่เป็นครั้งแรก ที่เปล่งวาจา ดังเช่นในชาตินี้ที่ทรงเปล่งวาจาตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ คือพอบารมีมันเต็มเปี่ยมตกผลึกแล้วเนี่ย จากความคิดก็ ขยายมาสู่วาจา มโนกรรมมาเป็นวจีกรรม แล้วก็มาถึงกายกรรม เปล่งวาจา เห็นไหมจ๊ะขยายมาสู่การเปล่งวาจาแล้ว ไม่กลัวใครไม่อายใครไม่กลัวใครจะหาว่า ประสาทหรือเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ อาจหาญแล้วตอนนี้บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์จึงเป็นบรมศาสดาของมนุษย์เทวดา ซึ่งเราควรจะมีความปิติและภาคภูมิใจ ที่ เราได้มาอยู่ในร่มเงาคำสอนของพระองค์ท่าน ซึ่งได้ฝึกตนตั้งแต่ เป็นปุถุชนธรรมดา ตั้งมโนปณิธานอยู่กลางทะเลเรื่อยมา จึงกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยม ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นมาถึงเรานี่เนี่ย นี่คือเรื่องราวพุทธประวัติตอนที่6นะ